ค่ะ ตอนนี้ก็ล้างแอร์เองนะคะตาโจเซฟนี่ เรียกช่างเขามาล้างให้เขาก็ไม่มาเราก็เลยต้องล้างเองนะคะ เรียกช่างเข้ามาก็ประมาณ 120 เหรียญนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรช่างเล่นตัวแล้วก็ทำเองนะคะ เรามีช่างส่วนตัวตาโจเซฟ นี่ ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ไปซื้อสเปรย์ที่ล้างแอร์เนี่ยเขามีขาย เราก็มาฉีดไว้แบบนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาที15นาที20นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ สบายไม่ต้องจ้างเขา ช่างที่กวมเล่นตัวมาก เรียกมา2อาทิตย์ไม่ยอมมา เราก็เลยต้องล้างเองนะคะ ไม่ง้อช่างนะคะ เรามีช่างส่วนตัวค่ะ นี่ วิธีกันน้ำไม่ให้น้ำไหลออกมาใส่บ้านเรานะคะทุกคนก็ใช้ที่กันที่ curtain อ่ะที่เวลาเราอาบน้ำอ่ะเนี่ยเอามามัดไว้แบบนี้แล้วเวลาเราล้างน้ำก็จะไหลลงมาถังแบบนี้ โดยที่บ้านเราไม่มีน้ำไหลลงมาใส่บ้านเราหรือว่าความสกปรกมาใส่บ้านเรานะคะ นี่ก็คือ วิธีล้างแอร์แบบง่าย ๆค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะประกอบเข้า ก็จะมีสกรู3อันหรือว่าน็อต3ตัว ข้างบน3ข้างล่าง3ก็จะมีแค่นี้นะคะ ตอนนี้แอร์ของเราก็สะอาดแล้วค่ะตอนนี้ตาโจเซฟก็กำลังไขน็อตน็อตตัวนี้ก็จะมีฝาปิดเห็นไหมเราก็จะไขเข้าไปน็อตทั้งหมดก็มีแค่6ตัวนะคะ ยี่ห้อนี้ไฮเซนนี่ ตอนนี้กำลังจะประกอบ โอ้ สวยสดงดงามสะอาด โอ้สะอาดตาแล้วค่ะนี่แล้วก็